สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ฝนพารวย ก็ได้มาพบมาพ้อนะครับ ปู่ริมโขงนะครับครูบาริมโขงเพิ่นนะครับ หลังจากที่บ่ได้มาหาเพิ่นโดนเติบแล้วนะครับเมื่อนี้ได้มีโอกาสมาพบมาพ้อพอดีนะครับครูบาเพิ่นก็กำลังปัดกวาดนะครับ สถานที่ลานวัดอยู่เลยพี่น้องพี่นะ
วิหารลานเจดีย์
ตรวจสถานที่นะครับ นี่จุดนั่งพักผ่อนนะครับนี่ริมฝั่งโขงนี่นะครับนี่นะครับภาพบรรยากาศโอ้อันนี้แม่น้ำโขงเนี่ยนี่พี่น้องนะครับ แม่น้ำโขงนะครับท่าวัดจอมนางนี่พี่น้อง นี่แหละอันนี้ก็เป็นต้นโพใหญ่นี่ อายุกันโอ้ยหลายร้อยหลายพันปีนะครับตัวสิ่งใหญ่ได้ มองข้ามไปฝั่งพุ่นก็จะเป็นฝั่งสปปลาวได้เลยพี่น้อง ฝั่งลาว อันนั้นวัดเอียงก่อนครับอยู่ตรงข้ามนะครับ วัดบ้านนากุงนี่นะครับ ตรงข้ามกับวัดจอมนางนะครับ ฝั่งข้ามผลวัดบ้านนากุงเด้อพี่น้อง ฝั่งลาวนะครับ ฝั่งเข้าก็จะเป็นวัดจอมนางนี่ภาพบรรยากาศนะครับบรรยากาศริมโขงริมโขงโอ้ยบรรยากาศดีบ่ได้พบได้พ้อโดนแล้วบ่ทันได้ได้โชคบ่ครับ ใกล้มื้อใกล้เว้นแล้ว
ฝันฝันอยู่ได้สิบห้าค่ำเหมือนกันฝัน้
โอ ฝันอยู่ว่าติครับ
ฝันอยู่แต่ว่าบ่ได้ตี
ครับ
ฝันอยู่
ฝันมื้อสิบห้าค่ำ
หันละมื้อนั้นเลย
โอ้นะครับ
มันก็ว่าฝันไปเกี่ยวกับผู้หญิง
นะครับครูบาเพิ่นฝันวันสิบห้าค่ำเพิ่นว่าเอาสิบห้าพอดีเพิ่นว่า
นี่ละสิบห้าค่ำ
ฝัน
ที่ว่านี่
ฝันวันที่วันสิบห้าค่ำ
สิบห้าค่ำคืน
คืนสิบห้าค่ำ
ตีสาม
คืนสิบห้าค่ำตีสาม
ฝัน
โอ้ครับฝันว่าจังใดก่อนครับ
นะ ฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อย
โอ้ครูบาฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อยเด้อพี่น้อง
อุ้มเด็กน้อย ก็ถึงมันลูกเขาแล้วเอาจับมาอาบน้ำให้มันเลย
ครับ
อุ้มจับมาอาบน้ำเรียบร้อยเลยเมื่อวันนี้ตัวอยู่แม่มันนำมาบัดนี้
ครับ
แม่นำมาใส่ชุดดำ
ครับ
ผมยาวหน้าตาดีงามเลยล่ะไป
ครับ
มาแล้วมาถามว่าเอ้าลูกก็เรียกสั่นก็เลยว่าโอ้ยจะไปอาบน้ำเรียบร้อยแล้วคุณนั่งโคโลอยู่นี่ล่ะ
ครับ
ที่แม่ก็ในความฝัน
ครับ
เขาก็นอนเฝ้าเลยแม่มันมานอนลงเว้าไงภาษาบ้านเรามานอนหมุนเขาอะนะ
ครับ
มานอนหมุน
โอ้อยู่ในความฝัน
ในความฝัน
ครับ
แค่นั้นมันกันตีตีบ่ยากนี่ตีเลข
โอ้ตีว่าจั่งใดล่ะครับ
เอาเด็กน้อยก็หนึ่งเงินวะ
หนึ่ง
เด็กน้อยมาก่อน
ครับ
บ่ต้องไปตีอุ้มมั้ง
ครับ
เด็กน้อยก็หนึ่งแม่มันก็สี่ละ
ครับ
เขาก็ห้ากับหกเอาสิเอาจังไดวะหนึ่งสี่ห้าหนึ่งสี่หกง่ายๆนี่นี่ตี
โอ้ โอ้หนึ่งสี่ห้าหนึ่งสี่หก
เออกันเลขกันเลขสองตัวละอุ้มเล็กน้อยนี่
ครับ
เก้าหนึ่งว่ะ
โอ้เก้าหนึ่งสามตัวนี่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งสี่หก
เออเออ
แล้วก็เลขสองตัวนี่เก้าหนึ่งตัวเดียวเลยโอ้
เออ กันคิดว่านะเพราะว่ามันทีแรกเขาอุ้มเด็กน้อยแต่แม่นมาทันมาเด้
นะครับ ครับ ครับ
อันนี้คือตีความคิดเจ้าของนี่ดิ
ครับตีใส่ความฝันนะครับเนาะโอ้นี่นะครับก็ลองเบิ่งเนาะพระอาจารย์เนาะ
เออ ลองเบิ่ง
ลองเบิ่งนะครับเพื่อได้โชคได้ลาภ
อืม
มาพบมาพอโอ้บ่ได้มาโดนแล้วผมก็ได้มาเมื่อนี้ก็มาได้โชคหนึ่งสี่ห้าหนึ่งสี่หกแล้วก็สองตัวนี่เก้าหนึ่ง
เออตีนั่นแหละ ผู้ชายก็ตีเป็นห้าเป็นหกเด้อ
ครับ
แต่ว่าผู้หญิงเนี่ยเจ้าก็สี่อยู่แหละ
ครับเอาตัวเลขก็บ่หลายตัวนะครับ
มักมักมักฝันเห็นอยู่จังซี่
ครับ
เพราะผู้หญิงก็อย่าง
โอ้การฝันแล้วแม่นได้โชคโลดนะครับเนาะ
อืม คิดว่า
ครับ
คิดว่า